สวัสดีครับวันที่เรารอคอยก็ได้มาถึงแล้วครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม B คู่ระหว่างทีมชาติไทยกับซาอุดิอาระเบียนัดที่ 2 ครับ เล่นที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน สนามราชมังคลาได้สมญานามว่าเป็นนรกของทีมเยือนนะครับ นัดนี้จะไม่มีสารัชอยู่เย็นนะครับเพราะว่ามีปัญหาข้อเท้าหักนะครับผมทีมซาอุดิอาระเบียก็จะขาดฟาฮัดอามูวารัตนะครับที่เป็นตัวแสบทำให้ไทยเสียจุดโทษนะครับผมในนัดที่แล้วตำแหน่งที่ขาดไปของสารัชอยู่เย็นนะครับผู้ที่เหมาะสมที่สุดก็คงจะเป็นจักรพันธ์แก้วพรหมนะครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับผม และได้ดันธนบูลเกษารัตน์นะครับมาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับผมจากการคาดหมายโค้ชซิโก้น่าจะเล่นแผนประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้เตรียมพร้อมลงสู่สนามกันแล้วครับวันนี้ทีมชาติไทยจะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผม เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับกวินธรรมสัจจานันท์กองหลังธีรทรบุญมาธรรมกรวิทย์นามวิเศษอดิศรพรหมรัตน์ทิสตองโดแดนกลางธนบุญเกษารัตน์ปกเกล้าอนันต์จักรพันธ์แก้วพรหมชนาทิพย์สงกสินหน้าเป้ามี2คนนะครับได้แก่เอเคนายอดิศักดิ์ไกรสอนและธีรศิลป์แดงดาครับแล้วเรามาดู 11 ตัวแรกของซาอุดิอาระเบียกันนะครับผู้รักษาประตูยาเซอร์อัลโมไซเลมกองหลังมานซูนอัลฮาบีโมฮัมเหม็ดอัลฟาทิตโอมานฮาวซาวียาเซอร์อัลชาลานีกองกลางอับดุลลาโอตาฟซัตมาอัลฟาลัตนาวาสอัลอาเบดไทเซอร์อัลจัสซิมยายาสอัลเซรีและหน้าเป้าโมฮัมเหม็ดอัลซาลาวี แต่เขียเริ่มเกมเรียบร้อยครับตอนนี้ทีมชาติไทยบุกจากซ้ายไปขวาครับ บอลอยู่ที่ทิสซองโดโดนสกัดจากอัลอาเบดครับโอ้ลูกนี้เป็นลูกฟาวครับกรรมการให้ฟาวจากกลางสนาม เดี๋ยวมาดูภาพช้าครับ ทิสซองโดเลี้ยงมาหลบโอ้ยอาเบดจิ้มขาเต็มๆครับดีไม่หักนะลูกนี้ จะเป็นลูกฟรีคิกของทีมชาติไทยครับจักรพันธ์แก้วพรหม เปิดมาลูกนี้มงสกัดด้วยอัลฟาทิครับชนะทิพย์วอลเล่ทันทีเข้าประตูไปแล้วครับผม โอ้ยนำไปแล้ว 1-0 ครับ ทีมชาติไทยนำแล้ว 1-0 ครับจากชนาธิปสงกสินลูกฮาล์ฟวอลเล่สุดสวยจริงๆ นาทีที่ 2 ครับ ทีมชาติไทยนำเร็วมากครับตอนนี้ มาดีใจกันยกใหญ่ครับตอนนี้ราชมังคลาสั่นสะเทือนครับ มาดูภาพช้ากันนะครับเปิดจากจักรพันธ์แก้วพรหมมงสกัดโดยอัลฟาทิกและเข้าทางชนาธิปกับวอลเล่ทันที วอลเล่ซ้ายเต็มเต็มตีนครับก็บอกเต็มเต็มทีนมงสกัดพลาดครับวอลเล่ทันทีครับชนาธิป เข้าเหลี่ยมเข้าเหลี่ยม ลอนให้ตายก็ไม่ถึงอะแคสเปอร์ชไมเคิลก็รับไม่ได้ลูกนี้ เอาละครับนัดนี้เริ่มจะมันแล้วครับทีมชาติไทยนำเร็วครับ 1-0 จากชนาธิป ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียปรับลูกขบวนอยู่ครับ เอาชลานี่ส่งติดอดิศักดิ์ไกรสอนบอลเข้าทางทีมชาติไทยครับ ธีรศิลป์กลับมาที่จักรพันธ์ธนบูรณ์ ทิสตองโด โดนเอาอาเบดปิดทางไว้ส่งคืนธนบูรณ์ทำชิงเลยให้ทิสตองโดส่งให้ธีรศิลป์แดงดา ธีรศิลป์เปิดบอลไปให้อดิศักดิ์ไกรสอนมงเข้าประตูไปอีกแล้วครับผมโอ้โห ทีมชาติไทยนำไปแล้ว2-0ครับจากการยิงของอดิศักดิ์ไกรสอน AK9 แต่วันนี้ใส่เบอร์12ครับ เพิ่งหายเจ็บกลับมาครับประเดิมลูกแรกได้แล้วตอนนี้ กองหลังซาอุดิอาระเบียก็เซ็งตามระเบียบครับต้องคุยกันหน่อย มาดูภาพช้ากันนะครับบอลมาอยู่ที่ทิสตองโด ส่งกลับให้ธนบูรณ์ธนบูรณ์ชิงแล้วให้ทิสตองโดชิงมาอีกทีให้ธีรศิลป์เห็นเพื่อนเปิดบอลมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนมงครับโอ้โห งดงามปาน หยาดน้ำค้างปะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ยังไงก็เข้าครับลูกนี้ทีมชาติไทยนำไปแล้วครับ 2-0 ครับ ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียเริ่มปั่นป่วนแล้วครับจะปรับลูกขบวนคืนได้หรือไม่ ต้องมาดูกันต่อ บอลอยู่ที่ชาลานี่ครับ ปกเก้านั้นแย่ว่าบอลเข้าทางที่อาจาซิมหูเตะติด ปกเก้านั้น จาทิตได้บอลโดนแย่งที่อัลฟารัตครับ อัลฟารัตเลี้ยงมาธนบุญจะประกบ บอลตอนนี้เป็นของซาอุดิอาระเบียครับ อัลฮาบีส่งให้อัลฟารัตส่งกลับมาที่โอลาฟ อัลฟารัตจะชิ่งเร็วติดที่ทิสตองโดครับทิสตองโดเลี้ยงมาอ้าวติดจักรพันธ์แก้วผมเองครับ บอลเข้าทางอัลซาลาวีโดนกรวิทย์ทำฟาวล์ก่อนครับจะเป็นจุดโทษหรือไม่ครับลูกนี้ เหมือนกรรมการจะชี้ที่จุดโทษครับ กรวิทย์งงครับต้องมาปรึกษาผู้ตัดสินก่อนครับ จะเป็นยังไงครับจะเป็นลูกนอกเขตโทษหรือว่าจุดโทษครับ มาดูภาพช้าครับ อัลซาลาวีได้บอลกรวิทย์ ทำ obstruction ครับโอ้โห เล่นคนไม่เล่นบอลครับลูกนี้ก็เลยฟาวล์ไปตามแบบแท็กติกนะครับ ซาอุดิอาระเบียจะได้ฟรีคิกครับประมาณ22หลา เอาจะซิมวิ่งหลอกเตะครับเป็นอัลฟารัตยิงโอ้โหเข้าประตูไปแล้วครับ เป็นลูกตีไข่แตกของซาอุดิอาระเบียครับ ตามหลังทีมชาติไทยอยู่1-2ครับผม อัลฟารัตต้องรีบเอาบอลมาเขี่ยเริ่มเล่นครับ นัดนี้เขาต้องการเก็บ3คะแนนให้ได้ มาดูภาพช้าครับลูกยิงของอัลฟารัตครับ จากการหลอกของอัลจัสซิมกวินก็หลงครับ ชนาทิพย์กับทิสตังโดกระโดดงงครับโดนหลอก กวินก็เลยหลงเช่นกันครับ โดนยิงฟรีคิกเข้าไป ซาอุดิอาระเบียตามมาแล้วครับ1-2ครับผม10 นาทีผ่านไปครับโอ้โหตอนนี้ทีมชาติไทยคู่ขี้สูสีกับซาอุดิอาระเบียมากครับ ชมเกมกันต่อครับตอนนี้บอลอยู่ที่ทิสซองโด อาเบตตามประกบทิสซองโดครับทิสซองโดกระชากส่งต่อให้จักรพันธ์แก้วพรหมครับแต่ติดที่อัลฮาบี บอลมาอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียครับอัลจาซิม โอ้โหโดนประกบ2ยังได้อยู่ครับอัลฟารัต ชาเลนี่อ้าวฟาวอะไรวะ กรรมการเป่าฟาวครับลูกนี้ต้องดูภาพช้า ปกเก้าไปได้บอลนะครับ ไปชนนิดเดียวเองมั้ง แต่ยังไงเราก็ต้องเคารพการตัดสินของผู้ตัดสินครับตอนนี้บอลอยู่ที่อัลฟารัต เปิดบอลมาให้อัลซาวีบอลไปชนหัวกรวิทย์ครับเข้าทางธีรทรโดนแย่งเอาชวียิงโอ้โห ได้จังหวะเหม่งๆเลยครับลูกนี้ไปยิงชนโคนเสา จากการเปิดของอัลฟารัตครับจะให้อัลซาลาวีบอลไปชนหัวกรวิทย์ เข้าทางธีรทรโดนอัลฟารัตสกัดครับ ได้จังหวะยิงโอ้โห ไปชนโคนเสาครับดีนะครับที่กวินวิ่งออกมาบังทางเอาไว้ได้ จะเป็นลูกตั้งเตะของทีมชาติไทยครับกวิน เตะยาวมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนครับหมงได้ด้วยให้ปกเกล้าอนันต์วิ่งเลื้อยกระชากมาครับ ส่งกลับมาให้จักรพันธ์แก้วพรหมให้อดิศักดิ์ไกรสอนเปิดมาให้ธีรทรบุญมาทัน ส่งมาให้ธีรศิลป์แดงดาโดนฮาวซาวีแต่ที่ออกมาเอาจะซิมมงสกัดอีกทีบอลเข้าทางธนบูรณ์ ชิงเร็วให้อดิศักดิ์ไกรสอนครับโดนเอาจะซิมสกัดเอาไว้บอลเป็นของซาอุดิอาระเบียครับ บอลอยู่ที่อัลชาลานี เลี้ยงไปเรื่อยๆครับส่งให้อัลเซรี ส่งกลับให้โอมาฮาวซาวี โอมาฮาวซาวีให้อาเซรี ชาลานี ชาลานีเลี้ยงไปเรื่อยๆครับ ชาลานีจะส่งเตะติดปกเก้าอนันต์ซาอุยังได้อยู่ที่อัลเซรีส่งให้อัลชาลาวี โดนธนบูรณ์แย่งไปครับธนบูรณ์ ส่งกลับที่กวิน ตอนนี้ทีมชาติไทยก็ผ่อนเกมเล็กน้อยครับ ที่ซองโด เอาอาบิดตามประกบอยู่ กลับมาที่ที่ซองโดอีกทีหนึ่ง อดิศรพรหมรัก ที่ซองโด ชิงสั้นอยู่ด้านหลังครับ จักรพันธ์ธนบูรณ์จักรพันธ์อีกที โอลาฟตามประกบธนบูรณ์ชิงให้ธีรศิลป์มาที่อดิศักดิ์ไกรสอนครับอดิศักดิ์ไกรสอนให้ธีรศิลป์แดงดายิงโอ้โห เข้าอีกแล้ว เป็นลูกสวยงามมากครับปั่นโค้งเห็นเห็น มาดีใจกับ กล้อง bird's eye view ของสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ ดูแล้วก็ฮาหรือว่ามีเสน่ห์เหลือเกินใช่ไหม ดูภาพช้ากันนะครับบอลมาจากจักรพันธ์แก้วพรหมให้ธนบูรณ์ส่งให้ธีรศิลป์แดงดาชิงวันทูให้อดิศักดิ์ไกรสอนส่งกลับมาที่ธีรศิลป์ปั่นไซโค้งเสียบโคนเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงามครับโอ้โหโค้งเห็นเห็นหนีมือผู้รักษาประตู ยัสเซอร์อัลโมไซเลม ลูกนี้ถ้ามีการจัดอันดับน่าจะติด1 ใน 10นะครับผม ธีรศิลป์พาพวกมาดีใจที่หน้ากล้องนะครับโอ้โห สนุกสนานเลยทีเดียว ทีมชาติไทยนำไปแล้วครับ3-1ครับโอ้โหสะใจกองเชียร์มากๆครับนาทีที่26ชมเกมกันต่อครับบอลอยู่ที่ธีรทร กลับมาที่กรวิทย์นาวิเศษ อดิศรพรหมรักษ์ จักรพันธ์แก้วพรหม ที่ซองโดจักรพันธ์ ธนบูรณ์ กลับมาที่จักรพันธ์ครับ อับดุลลาโอลาฟตามแย่งต้องส่งกลับมาที่กรวิทย์ครับปกเก้านั้น ธีรทร อดิศักดิ์ไกรสอนชาทิพย์ส่งให้ธีรศิลป์ติดที่อัลฮาบีบอลเป็นของซาอุดิอาระเบียครับอาเบด อัลฟารัตเลี้ยงกลับมาให้ ฮาซาวี ชาลานีเอาชาลานีส่งมาที่อัลเซรี เลี้ยงไปเรื่อยๆครับปกเก้านะตามประกบเปิดมาให้ ยัสเซอร์อัลชาลานีครับติดที่กรวิทย์ส่งกลับที่กรวินเปิดยาวมาให้อดิศักดิ์ไกรสอนส่งมาที่ปกเก้านันมาที่ธีรศิลป์แดงดาธีรศิลป์แดงดาส่งมาที่จักรพันธ์ กลับมาที่ธนบูรณ์ทีมชาติไทยเซตเกมไหมไม่เซตครับบุกต่อเนื่อง อดิศักดิ์ไกรสอนส่งให้ธีรศิลป์แดงดาจับยิงโอ้โหออกข้างเสาไปนิดเดียวครับ มาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับเป็นจังหวะติกี้ตาก้านะครับของทีมชาติไทย มาจากเริ่มจากธนบูรณ์ครับมาที่อดิศักดิ์ไกรสอน ชิปมาให้ธีรศิลป์จับแล้วก็ยิงครับเกี่ยวแล้วก็ยิง ออกไปข้างเสาไปนิดเดียว อ้าวมีคนโดนใบเหลืองครับ เป็นไทเซอร์อัลจัสซิมนะครับเดี๋ยวมาดูภาพช้าอีกทีว่าโดนอะไรครับ อ๋อจังหวะไปเสียบอดิศักดิ์ไกรสอนครับ แต่กรรมการให้เล่นต่อเลยให้ใบเหลืองย้อนหลังได้ครับ ซาอุดีจะเปิดเกมจากผู้รักษาประตูครับอัลโมไซเลม อัลซาวี อัลชาลานีมาที่อัลซาวี อัลเซรี ตอนนี้ทีมชาติซาอุดิอาระเบียกำลังต่อเกมขึ้นมานะครับผม บอลมาอยู่ที่โอลาฟครับ เปลี่ยนมาทางซ้ายมาที่อัลฮาบีครับส่งให้อัลอาเบด กลับมาที่อัลฮาบีอัลฮาบีเลี้ยงไปเรื่อยๆครับเปิดมาให้อัลชาวี ติดกองหลังทีมชาติไทยครับจักรพันธ์แก้วพรหมได้บอล วิ่งหนีการประกบของอัลซาลาวีนะครับ บอลเป็นของทีมชาติไทยอดิศรพรหมรัก เลี้ยงมาเรื่อยๆครับเอาจัสซินจะวิ่งเข้าแย่งครับรีบส่งให้อาศักไกรสอนครับชิงกลับมาที่ชนาธิป ติดที่ อัลฟารัต เอาจัสซิมเปิดมาให้อัลซาลาวี อัลซาลาวียังไม่ได้บอลครับบอลจะเป็นของทีมชาติไทยอยู่ที่กวินมาที่ธีรทร ส่งมาที่แดนกลางให้ชนาธิปกลับมาที่กรวิทย์ มาที่ปกเกล้ากลับมาให้กรวิทย์อีกทีหนึ่งกรวิทย์เหนียไปเรื่อยๆครับ ส่งให้ปกเกล้าตอนนี้หมดเวลา45นาทีแล้วครับทด1นาทีบอลยังเป็นของทีมชาติไทย ธีรทรส่งให้ชนาธิปชนาธิปเปิดให้ธีรศิลป์ยิงโอ้โห ออกไปอย่างน่าเสียดายครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับทีมชาติไทยนำ ทีมชาติซาอุดิอาระเบียไปแล้ว3-1ครับที่ราชมังคลา มาดูไฮไลท์ครึ่งแรกกันนะครับบอลเป็นของทีมชาติไทยตอนเขี่ยเริ่มเกม ลูกนี้เป็นจังหวะการได้ประตูแรกของทีมชาติไทยครับจาก ชนาธิปสงกสินฮาล์ฟวอลเล่จากการมงสกัดพลาดของกองหลังซาอุดิอาระเบียครับ หัวเต็มข้อ เต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงขี่พายุทะลุฟ้าครับผม ลูกที่2มาจากการประสานงานของทีมชาติไทยครับ เริ่มมาจากที่ซองโดส่งที่ธนบูรณ์ธนบูรณ์ชิงให้ที่ซองโดชิงเร็วที่ ธีรศิลป์ส่งให้อดิศักดิ์ไกรสอนมงครับเป็นลูกชิปนะครับผมโอ้โหมงเข้าไปงามงามแต่แต่นอ ลูกนี้เป็นลูกตีตื้นของซาอุดิอาระเบียครับจากการยิงของอัลฟารัตครับลูกฟรีคิกสวยงามเช่นกัน ตีไข่แตกมาได้ครับ2-1ครับซาอุดิอาระเบีย ลูกนี้เป็นจังหวะหวาดเสียวครับของอัลชาลาวีนะครับ มาต่อด้วยลูกที่3ของทีมชาติไทยครับจากการส่งของอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ทะลุช่องมาให้ธีรศิลป์แดงดายิงโค้งโอ้โหชนเสาเข้าประตูไปครับอย่างสวยงาม อันนี้ก็จัดไปอีกสักทีครับในมุมหลังประตู อันนี้เป็นจังหวะหวาดเสียวอีกครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยครับ จากธนบูรณ์ส่งให้อดิศักดิ์ไกรสอนเปิดมาให้ธีรศิลป์จับแล้วก็ยิงครับ มาเริ่มครึ่งหลังครับ ตอนนี้ซาอุดิอาระเบียมีการเปลี่ยนตัวครับ เอากองหน้าครับโมฮัมหมัด อัลซาลาวีออกครับ แล้วก็เอา นาอิฟฮาซาซีลงมาแทนครับผม ตอนนี้ลูกบอลจะเป็นของทีมชาติซาอุอยู่นะครับ ขึ้นเกมยังไม่ได้ครับ ทีมชาติไทยขึ้นมาสูง คุมโซนสูงมากครับ บอลอยู่ที่ อาฟาติด ฮาซาวี ส่งให้อาฟารัต อาจาซิม ชิงเร็วมากครับ ตอนนี้บอลก็ยังเข้าทางที่ทีมชาติไทยครับ ส่งพลาดไปซาอุ ตอนนี้บอลอยู่ที่ธนบูรณ์จักรพันธ์อดิศรพรหมรัตน์ ส่งมาที่ธีรศิลป์เปิดยาวให้ทิสตองโดครับทิสตองโดอยู่ทางกาบขวาทิสตองโดได้ไหมเปิดไหมไม่เปิดครับส่งให้จักรพันธ์ ติดที่โอลาฟครับบอลเข้าทางที่ ซาอุดิอาระเบียอยู่ที่กองหน้าครับฮาซาซี่ส่งให้ เซรี มาที่อัลอาบิดติดที่อดิศรพรหมรัตน์ครับบอลกลับมาที่ทีมชาติไทย มาที่ธีรทรครับ ปกเก้าอนันต์ ปกเก้าอนันต์เลี้ยงไปเรื่อยๆครับเอาเซรีตามประกบอยู่ ตอนนี้ชนาทิพย์ทำทางเอ้าไม่ส่งครับ ตัวเอาเซรีเสียบออกไปเป็นลูก 19 นาฬิกาของทีมชาติไทยครับ ธีรทรจะเป็นผู้ทุ่มครับทุ่มยาวให้อดิศักดิ์ไกรสอนครับส่งให้จักรพันธ์แก้วพรหมยิงติดผู้รักษาประตูครับโอ้โห เอาโมไซเลมเซฟไว้ได้ บอลจะเป็นของทีมชาติซาอุดิอาระเบียครับอาจาซิม เลี้ยงมาให้อาอาเบต นะว่าอาอาเบตเลี้ยงมาเรื่อยๆครับ ผู้ที่ยิงจุดโทษให้ทีมซาอุดิอาระเบียนำ ทีมชาติไทยชนะนาทีแล้วครับ อาฮาบี้ เลี้ยงมาเรื่อยๆส่งให้อาอาเบต ส่งกลับมาที่อัลจาซิมครับที่ซองโดตามประกบอยู่ บอลเข้าทางอาฮาบี้ครับชนาทิพย์แย่สกัดออกมาได้ครับเป็นลูกทุ่มของทีมชาติซาอุดิอาระเบีย อาฮาบี้จะทุ่มเร็วครับติดที่ซองโดโอ้โหเล่นรีบเล่นไปหน่อย เป็นของทีมชาติไทยครับอดิศรพรหมรัก ฮาซาซี่จะตามไปแย่งครับแต่ไม่ได้ครับตอนนี้บอลอยู่ที่กรวิทย์ ธนบูรณ์ จักรพันธ์แก้วพรหมติดที่ซาอุดิอาระเบียครับบอลอยู่ที่ ฟาราฟจาอัลจาซิม บอลยังปิ้นเป็นของทีมชาติไทยครับธีรศิลป์ จักรพันธ์ ส่งต่อให้ชนาทิพย์เปิดให้ทิสตองโดครับ บอลก็ยังเข้าทางของซาอุดิอาระเบียครับเอาฮาบี โดนธีรศิลป์แย่งไปได้ครับแต่บอลก็ยังเป็นของซาอุดิอาระเบีย อัลฟารัตอัลจาซิมส่งกลับมาที่ อัลฟาทิกให้อัลจาซิม อับดุลลาออลาฟ อัลจาซิม ส่งคืนหลังให้โอมาอาซาวีกลับมาที่อาจาซิม อัลฟารัต ส่งมาทางขวาให้อายายะอาเซรี ส่งต่อมาให้อาชาลานี่ครับอาชาลานี่ได้จังหวะเปิดมาให้ฮาซาซี่มง ชนเสาครับโอ้ที่ซองโดต้องสกัดออกมาครับผม กวินหมดสิทธิ์เซฟทุกประการทั้งปวงครับโอ้โหลูกนี้เหนือความสามารถมาก ทีมชาติไทยจะมีการเปลี่ยนตัวครับเอาจักรพันธ์แก้วพรหมออกมาพักครับแล้วก็เอาชลิชับปุยลงไปแทนครับ วันนี้จักรพันธ์แก้วพรหมโชว์ฟอร์มได้ดีมากครับ มาต่อนะครับเป็นลูกทุ่มของซาอุดิอาระเบีย ทุ่มเร็วมาที่ฮาเซรี จะส่งให้ฮาซาซี่ครับแต่ติดอดิศรพรหมรักมงคืนกวิน หรือมงผิดเหลี่ยมก็ไม่รู้เมื่อกี้ กวินเล่นสั้นมาให้กรวิทย์ครับ ธีรทรโดนอาเซรีเสียบไว้ครับโอ้โหกรรมการให้เล่นต่อลูกนี้ได้เปรียบ ชาทิพย์ ชับปุยได้จังหวะแรกส่งให้ธีรศิลป์ยิงโอ้โห เข้าไปอีกแล้วครับตอนนี้ถล่มทลายถโหลทะเลไปแล้ว ทีมชาติไทยนำไปแล้วครับ4-1ครับ จากการยิงของธีรศิลป์แดงดา วันนี้ธีรศิลป์ยิงไปแล้ว2ลูกครับผม เพื่อนๆร่วมทีมมากูกันดีใจครับโอ้โหตอนนี้ราชมังคลาสั่นสะเทือน รถไม่ติดแต่ตอนนี้ดูแต่บอลน่ะ กวินสะใจมากครับนัดที่แล้วแพ้มา นัดนี้เล่นไป4เม็ดครับผม มาดูภาพช้ากันนะครับบอลมาจากปกเกล้านั้นครับส่งให้อดิศักดิ์ไกรสอน ชิงให้ ชาทิพย์มาที่ชับปุยครับชับปุยส่งมาให้ธีรศิลป์ยิงครับโอ้โห จับและยิงทันทีครับยิงแบบสไลด์สไลด์ จับแล้วก็ยิงนะครับหรือไม่จับเลยเมื่อกี้โอ้โหถ้าเราจะไม่จับเลยอ่ะ ชาปุยส่งมายิงทันทีเลยธีรศิลป์ก็สัญชาตญาณกองหน้าครับยิงเข้าไป ทีมชาติไทยนำไปแล้วครับ4-1ครับโอ้โหที่ราชมังคลาตอนนี้ไหลเป็นโจ๊กครับ วันนี้ถ้าทางร้านโจ๊กจะขายดี เราจะมาดูกันว่าทีมชาติซาอุดิอาระเบียจะกลับสู่เกมได้หรือไม่ครับ บอลกลับมาที่กองหลังครับอาฟาริส โอลาฟ เอาอาเบต เอาจัสซิมส่งให้ เอาฮาบี้เหนียวไปเรื่อยๆครับชับปุยตามประกบ ชับปุยแย่เอาไปได้ครับเป็นลูกเตะมุมของซาอุดิอาระเบีย ทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนตัวครับเอาอดิศรพรหมรักษ์พักครับแล้วก็เอาพทุมชูทองลงมาแทนครับ ตอนนี้เอาจัสซิมจะเป็นผู้เปิดมุม เปิดมาเข้าทางของฮัสซาซี่ครับโอ้โหมงไปติดอดิศักดิ์ไกรสอนลูกออกไปครับ เป็นลูกเตะมุมของซาอุดิอาระเบียอีกรอบหนึ่งครับ ดูอีกทีครับ มงได้จังหวะครับแต่บอลติดที่อดิศักดิ์ไกรสอนครับ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งของซาอุดิอาระเบีย จะเป็นอาจาซิมเปิดมุมอีกครั้งครับ อาจาซิมเปิดมา ชับปุยมงสกัดมาเข้าทางฮาบี้ครับโอ้โหวอลเล่ออกไปครับ เอาฮาบี้ ได้จังหวะสวยงามครับแต่พลาดไปอย่างน่าเสียดายดูอีกครั้งครับชับปุยมงออกมา ไม่จับครับฮาวัลเล่แต่ แปลกไปนิดหนึ่งครับ ออกไปโฮมรันอเมริกันฟุตบอล จะไปลูกตั้งเตะจากประตูครับกวินจะรับหน้าที่ เปิดยาวมาครับให้อดิศักดิ์ไกรสอนมงได้ด้วยมาที่ปกเกล้าอนันต์ครับ เปิดยาวให้ธีรศิลป์เอ้าไปชนกันครับเอ้าเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอนแปรนิ่มๆครับ โอ้โห วันนี้เป็นวันอะไรครับนี่ ทีมชาติไทยนำไปแล้ว 5-1 ครับผม <laughs> ยิ่งกว่านวนิยาย <laughs> ผู้รักษาประตูยัสเซอร์อโมเซเลมถึงก็ท้อเลยครับลูกนี้ เซ็งมากครับ โดนไป5 เม็ดวันนี้ กินยาลืมเขย่าขวดแน่นอนครับ ดูภาพช้าอีกสักครั้งครับบอลมาจากไอศักดิ์ไกรสอน ส่งให้ปกเกล้าอนันต์ชิปมาให้ธีรศิลป์แดงดาครับเตะไปติดชนกับผู้รักษาประตูบอลไปปิ้นเข้าทางอดิศักดิ์ไกรสอนครับ ก็เข้าตามระเบียบ วันนี้อดิศักดิ์ไกรสอนยิงไปแล้วครับ2 ลูกครับผม ดูยังไงก็สวยครับ ลูกนี้กรรมการปล่อยให้เล่นต่อครับเพราะว่าได้เปรียบของทีมชาติไทย เป็นจังหวะได้เปรียบของทีมชาติไทยครับ เรียบร้อย5 เม็ด ตอนนี้มาเคลียร์เริ่มเกมต่อครับซาอุดิอาระเบีย ต้องดิ้นรนต่อไป <laughs> นาทีที่79แล้วครับทีมชาติไทยนำ 5-1 ครับผม ซาอุดิอาระเบียของบอลอยู่ครับอยู่ที่อาเซรี กลับมาที่อาฟารัตอาเซรีชิงให้อาฟารัตอีกทีติดที่ปกเก้ากรวิทย์ ที่สองโดครับชปุยกับที่ปทุมชูทอง เนี่ยเพิ่งเห็นนะเนี่ยปทุมชูทองเพิ่งลงมาเนี่ย ธนบูรณ์มาที่ชนาทิพย์มาที่ที่สองโดครับ เอาโดนแย่งครับที่โอลาฟ อับดุลลาโอลาฟกลับมาที่อัลฮาบี มาที่อัลอาเบดเปิดมาให้อัลเซรี กวินรับไปได้ก่อนครับกวินรีบเล่นเร็วครับตอนนี้ บอลเข้าทางที่ชนาทิพย์ โดนแย่งที่อัลเซรีครับ ส่งต่อให้ฮาซาซี่ครับมาส่งอีกทีให้อาจาซิมแต่ติดที่กองหลังทีมชาติไทย ที่ซองโด ชนาทิพย์มาที่ธนบูรณ์ ธีรทร ปกเก้าตอนนี้ทีมชาติไทยเล่นสั้นเอาโดนแย่งครับ อัลฟารัตเลี้ยงได้บอลโอ้เตะธนบูรณ์เตะไม่ฟาวด้วยครับบอลอยู่ที่ทีมชาติไทยธนบูรณ์ จะส่งครับติดฮาซาซี่บอลยังเข้าทางที่ทีมชาติไทยที่กรวิทย์ชปุยตอนนี้หมดเวลาการแข่งขันแล้วครับทดเวลา3 นาที บอลเข้าทางที่ที่ซองโดครับจะส่งให้เพื่อนติดที่อับดุลลาโอลาฟ บอลก็ยังเป็นของทีมชาติไทยครับชปุย ชาทิพย์อดิศักดิ์ไกรสอน ติดที่ ฮาวซาวี หมดเวลาการแข่งขันไปแล้วครับทีมชาติไทยชนะทีมชาติซาอุดิอาระเบียไป เบาๆครับ5-1ปกเกล้าอนันต์สะใจมากครับ